สวัสดีครับพบกับช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งนะครับ มาย้ายรถ กำลังปรึกษากันว่าจะขึ้นยังไง มาย้ายรถให้ลุง โอ้ โอ้โห อย่างแน่นเลยครับบูธ ลงไซเนี่ย
เนี่ยไงล่ะเร็วแรง เอาไปหมุนข้างนอกอ่ะ คนโหลดเลย
โอ้ยมันหอนมองนี้เสื้อ มาครับ หางลงก่อน คลิปนี้เอาสัก8 นาที หรือเยอะกว่านั้น <laughs> <laughs> ตั้งแต่เขาแคบนี่ยังเขามาแล้วอะดิ <laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนเอารถขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเอาของ
มาดูกันต่อครับเปลี่ยนมือขับไป
อ้ายแสบหัว
โอ้ใบแท็กใหญ่จัดนะ ดูครับ ใบแท็กใหญ่จัดๆเลย นี่120นะครับนี่ เก่าญี่ปุ่นแต่ใช้ในไทยนะ <laughs> ไม่ได้เก่าแบบขนาดนั้นหรอก มันเป็นรถมือสองไทยใช้แล้วครับ PC 120-5 ครับตัวนี้ ค่อนข้างโหลดหนักๆเลยนะ ยางมาก่อนยางมาก่อน โหลดหนักมากนะครับนี่ถ้าไปเก็บระบบใหม่นี่จะขับดีมากเลย ความเร็วนี่ใช้ได้ครับเร็วแรงโหลดครับ <laughs> เมื่อกี้มันเล็กกว่าของเราไหมอ่ะ หรือว่าเท่ากัน แต่บุ้งกีบางมากครับบาง บอกเลยว่าบางมาก ผมลองขับดูเมื่อกี้ระบบดีโอ้ยระบบไม่ดีครับ โหลดมันโหลดค่อนข้างหนักครับ รู้สึกว่าระบบมันจะ ค่อนข้าง ไม่ balance กันนะครับตัวนี้นี่ ราคาตัวนี้ซื้อมาประมาณ40ครับ 40-50 นี่แหละถ้าจำไม่ผิด แต่ระบบไม่เท่าไหร่ครับผมว่าเห็นไหมครับ มันโหลดอยู่ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มเดียวกันกับรุ่น3นะ ตัวนี้เป็นปั๊มเดียวกันกับรุ่น3ครับแค่มีตัวเพิ่มเข้ามาที่จอยสติ๊กเฉยๆครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ control น้ำมันเนาะ แต่ตัวนี้มันเป็น control สั้นครับคันนี้นี่ โอ้เล่นเอายากครับ ดับแหล่ไม่ดับแหล่นะ
เอ๊ะนี่รอนั่งกันนะ
ฮะ
รอนั่งกันนะ
ตัวไหนรถเรือบ่
เออ
โอ้แตก
เออ
โอ้โอ้โอ้ หนักครับหนัก ขอขึ้นไปเลยต๊อบ ได้บ่ โอ้ ระบบมันทำงานพร้อมกันไม่ได้ครับมันเลย ค้ำขึ้นไม่ได้ บ่ได้ระบบมันทำงานพร้อมกันบ่ได้ไหมมันบ่ balance ไป
ไปเรื่อยเรื่อยไปแล้ว
ระบบมันทำงานพร้อมกันไม่ได้นะครับอันตรายมาก เดี๋ยวไปดูไกลๆกัน โหน่ากลัวมากครับ <laughs> ขึ้นได้ทีละนิดนะ แต่ว่าตัวเดินนี่แรงอยู่ครับแต่ไม่แรงเท่าของเรา <laughs> อ๋อเอ้ยไม่ใช่ครับตัวเดินเขาแรงอยู่มันบิดตัวได้สบายนะคันนี้นี่ แต่ว่าทำไมมันเดินขึ้นไม่ได้รถเราไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับขนาดบิดตัวไม่ ดีเหมือนคันนี้นะ รถเราบิดตัวไม่ดีเหมือนคันนี้แต่ว่า ตอนขึ้นเทรลเลอร์ขึ้นที่สูงเนี่ยเดินขึ้นได้ครับแต่ชอบค้ำขึ้นเฉยๆ เดี๋ยวมันหนักตัวเดิน <laughs> เราอยู่หน้าโลตัสปัตติ้วนะครับนี่ อันตรายครับแบบนี้นี่รถโหลด ตอบสวิงไปก่อนสวิงไป รู้สึกว่าอาร์มจะยาวนะ control ฝืดมากครับ control ตัวเดิน ก็เลยขึ้นยากครับ มันไม่เหมือนลูกหมากเราขนาดว่าลูกหมากฝืดแล้วมาเจอตัวนี้ฝืดกว่าครับแต่ว่ามันเบาที่จอยสติ๊กนะตัวนี้น่าจะเป็น control สายครับ ตัวเดินอ่ะน่าจะเป็น control สาย ผมลองขับดูมันขับไม่สนุกเท่าไหร่ครับเพราะว่าระบบมันไม่ balance กัน เอางี้ครับ ลุงแกะมาแล้วเจ้าของรถ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับตอนเอาลงครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ